วันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์ พิธีกรรมในวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์จะแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกัน นั่นก็คือ ช่วงเช้าและช่วงเย็น พิธีบูชาขอบพระคุณในช่วงเช้า บรรดาพระสงฆ์จะทำการรื้อฟื้นคำมั่นสัญญาของตนที่เคยให้ไว้กับพระสังฆราช ในการทำหน้าที่ของศาสนบริกรในพระศาสนจักร การประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณและศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การอบรมสั่งสอน ความกระตือรือร้นที่จะช่วยวิญญาณให้รอดพ้น และเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม จากนั้นจะมีพิธีเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ 3 ชนิด ซึ่งเป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของพระศาสนจักร นั่นคือ 1. น้ำมันสำหรับศีลเจิมผู้ป่วย 2. น้ำมันสำหรับผู้เตรียมเป็นคริสตชน 3. น้ำมันคริสต์มาสำหรับผู้รับศีลกำลังและศีลบรรพชา พิธีบูชาขอบพระคุณในช่วงเย็น เป็นการระลึกถึงการรับประทานอาหารค่ำครั้งสุดท้ายของพระเยซูเจ้า พร้อมกับบรรดาอัครสาวกของพระองค์ ก่อนที่พระองค์จะทรงถูกทรยศจากยูดาสในสวนเกสเสมนี และถูกนำตัวไปสอบสวนยังบ้านของคายาฟาส ซึ่งเป็นมหาสมณะในปีนั้น เมื่อขับร้องบทเพลงพระสิริรุ่งโรจน์จะมีการสั่นกระดิ่งและลั่นระฆังที่วัด หลังจากนั้นจะกระทำแบบเดียวกันอีกครั้งในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ การขับร้องบทเพลงต่างๆ จะงดเล่นดนตรีทุกชนิด เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหาทรมานและความตายของพระเยซูเจ้า หลังบทเทศน์จะเป็นพิธีล้างเท้า เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงล้างเท้าบรรดาศิษย์ระหว่างทานอาหารค่ำมื้อสุดท้าย เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งการรับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรัก หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบูชาขอบพระคุณแล้ว บนพระแท่นนั้นจะว่างเปล่า จะไม่มีผ้าปูแท่นใดๆทั้งสิ้น ไม้กางเขนตลอดจนรูปปั้นนักบุญต่างๆ จะถูกเก็บออกไปในวันนั้น หรือไม่ก็เอาผ้าสีม่วงมาปิดเอาไว้ บรรดาสัตบุรุษจะจัดทำพลับพลาที่ประทับของพระเยซูเจ้า เพื่อเป็นการระลึกถึงการสวดภาวนาของพระเยซูเจ้าในสวนเกสเสมนี หลังจากนั้นจะเชิญศีลมหาสนิทมาประทับที่พลับพลานี้ และบรรดาสัตบุรุษจะร่วมกันสวดภาวนากับพระเยซูเจ้าในค่ำคืนนี้เป็นพิเศษ